โอเคครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันครับ วันนี้คือผมภูจะแพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนตัวของแพ็กเกจใช้เพชรเนี่ยตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับหรือก็คือแพ็กเกจของขวัญชิงโตนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าแพ็กเกจเนี้ยมันเหมือนเป็นการเปิดกาชาซะมากกว่านะเรียกได้ว่าถ้าใครงบไม่เยอะเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับมันค่อนข้างเปลืองนะส่วนตัวผมนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูเลยกันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนของเกมถังซา สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยนะครับสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเค อันดับแรกนะครับให้เราคลิกไปที่ร้านค้ามอลล์นะครับตรงนี้แล้วก็คลิกไปที่ร้านค้าใช้จ่ายเพชรครับอ่าแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตนะว่ามันเป็นโปรโมชั่นนะครับตัวของของขวัญแพ็กเกจชิงโตเนี่ยแพ็กเกจแรกเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคา แปดสิบ เพชรนะครับซื้อได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อย ครั้งนะครับนะในราคา หนึ่งร้อย อันเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะหมดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เพชรอ่ะแล้วก็แพ็กเกจของขวัญชิงโตอันที่สองนะครับนะจะอยู่ที่แพ็กเกจละ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับสามารถซื้อได้สามโปรโมชั่นนั่นเองนะครับแล้วก็แพ็กเกจนี้เนี่ยถ้าเราซื้อสามโปรโมชั่นเนี่ยมันจะอยู่ที่หกสิบเพชรไอ้หก หกสิบอันใช่ไหมแล้วก็เพชรเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าควรซื้อแพ็กเกจไหนนะครับควรซื้อแพ็กเกจนี้ ควรซื้อแพ็กเกจนี้มาเพราะว่าในราคาหกสิบเนี่ยนะครับหกสิบเพชรหกสิบกล่องเนี่ยนะครับได้ของเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าใช้ในราคาที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยเมื่อผมซื้ออยู่ที่ประมาณหกสิบชิ้นใช่ไหมมันจะใช้อยู่ที่ประมาณนะครับ สี่พันแปดร้อย เพชรอ่าต่างกันประมาณเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะเออ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับนะแล้วก็ของเนี่ยรางวัลเนี่ยได้หกสิบชิ้นเหมือนกันนะแล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวของของรางวัลว่ามีอะไรของรางวัลตัวนี้ครับเหรียญชิงโตเนี่ยสามารถใช้ทำอะไรนะครับสามารถใช้แลกในส่วนตัวของร้านค้าแลกเปลี่ยนอันใหม่ได้นะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนอันนี้ระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่สองวันซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะว่าควรแลกเปลี่ยนของรางวัลอันไหนนะครับอ่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนตัวของอ่าแพ็กเกจ Lucky Bag ชิงโตนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าแพ็กเกจนี้นะครับแพ็กเกจนี้มีของที่ไม่ดีหรือว่าไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองอย่างด้วยกันอ่ะส่วนตัวผมเนี่ยแต่ถ้าถามว่าของเกลือเนี่ยมีกี่อย่างมีอยู่ประมาณอ่าห้าอย่างห้าอย่างนะครับนะมีอะไรบ้างนะครับของที่เกลือนะของที่เกลือมีวงแหวน สี่หมื่น ปีวงแหวน สามหมื่น ปีนะครับกล่องแพ็กเกจมิตรภาพขั้นสี่นะครับแล้วก็ในส่วนตัวของเอ่อที่อัพวงแหวนวิญญาณ สองร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สีทองห้าอันนี้คือเกลือนอกนั้นเนี่ยคือดีหมดเลยตัวนี้เนี่ยนะครับ ตาเทพดาวเนี่ยสามารถใช้ทำอะไรนะครับใช้ในส่วนตัวของเพิ่มในส่วนตัวของกระดูกวิญญาณตั้งแต่สองดาวถึงห้าดาวนะครับหนึ่งชิ้นแล้วมันจะเพิ่มคุณสมบัติค่าโชคหรือว่าทำให้ไอเทมกระดูกวิญญาณชิ้นนั้นเนี่ยเป็นไอเทมประเภท lucky นั่นเองนะครับนะง่ายๆอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็แพงด้วยนะครับใครได้อันเนี้ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีวงแหวน ห้าหมื่น ปีนะครับใบสุ่มวิญญาจารย์นะครับระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยสุ่มทุกตัวละครนะครับแล้วก็ดอกไม้หมื่นปีนะครับดอกไม้ ห้าพัน ปีใบกาชานะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะมีดีประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นเนี่ยค่อนข้างดีแต่ถามว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ของในแพ็กเกจนี้เนี่ยค่อนข้างดีไหมผมต้องพูดได้เลยนะว่าแพ็กเกจนี้ของค่อนข้างดีเพราะอะไรเพราะว่าสังเกตจากแพ็กเกจต่างๆนานาเนี่ยที่ราคาแปดสิบหรือว่าหกสิบเนี่ยของที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ของสีฟ้าเยอะมากเลยนะครับเป็นหก เจ็ด แปดถึงสิบชิ้นเลยแต่ว่าของในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับมีตั้งแต่ของระดับสีม่วงสองชิ้นแล้วก็สีทองแล้วก็สีแดงจนไปถึงระดับแบบสูงสุดเลยอะไรประมาณนี้ระดับตำนานเลยผมเลยรู้สึกว่าของในแพ็กเกจนี้ค่อนข้างดีแนะนำให้ซื้อนะครับถ้าถามว่าซื้ออันไหนแนะนำให้ซื้อแพ็กเกจนี้นะครับหกสิบชิ้นเราจะสามารถแลกในส่วนตัวของของรางวัลเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับแลกได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีประมาณนี้ด้วยกันนะส่วนตัวผมเนี่ยถ้าจะให้แนะนำนะแลกแพ็กเกจของขวัญชิงโตแพ็กเกจสองเนี่ยมาเลยนะครับสามชิ้นเนี่ยเราจะสามารถสุ่มเนี่ยมีโอกาสเปิดได้หกสิบครั้งเลยนะครับนะค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าใครงบเยอะเนี่ยก็ค่อยมาเปิดตัวนี้แล้วกันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันแพงนะครับนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ